อเล็กซานเดอร์ กามา และเอ็ดการ์ บูโน ดาซินวา ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพบบุรีรัมย์ว่า สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวคราวของฟุตบอล AFC Champions League 2022 นะครับ เป็นเกมระหว่างแดกู FC พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของไทยเรา ก่อนเกมครับ อเล็กซานเดอร์ กามา หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรแดกู FC จากเกาหลีใต้นะครับ มาแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2022 รอบเพย์ออฟที่จะเตะกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันอังคารที่ 15 มีนาคม 2565 เวลา 17:30 น.นะครับในเวลาประเทศไทย โดยมีเอ็กกา บูโน ดาวซินวา ศูนย์หน้าของทีม FC ร่วมแถลงด้วย โดยกาม่านะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันเป็นแมตช์เดียวกับรอบชิงชนะเลิศ ดังนั้นเราจึงพร้อมกับมันอย่างดี และเราจะพยายามสร้างผลลัพธ์ที่ดี ต่อมานะครับ เอ็กกา ดาวซินวาได้กล่าวว่า ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยความเคารพต่อทีมคู่แข่งครับ นี่ก็คือการให้สัมภาษณ์ของอเล็กซานเดอร์ กามาและบรูโน่ ดาวซินวา เอ็กกาอดีตศูนย์หน้าบุรีรัมย์ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้หากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปดีทางช่องเราด้วยนะครับหากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องขออภัยณที่ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าโชคเจียเมนความเซาะระเนียแปลว่าโชคดีและมีความสุขทุกท่าน จุงกะสวัสดีครับ